เอ๊ะเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนไปแล้วเหรอ เอ๊ะเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนไปแล้วเหรอ เอ๊ะเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนไปแล้วเหรอโอ้อยากเจอเพื่อนจังเลย เอ๊ะเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนไปแล้วเหรอโอ้อยากเจอเพื่อนจังเลย
Red ค่ะ
มาหาใคร มาหาใครตรงนี้เร็วๆเรียก สิ ทำอะไรตรงนี้อืมสิ
คุยกับเพื่อนเพื่อนว่าไง
ทำอะไรตรงนี้อืมเรียก อืม ทำอะไรตรงนี้อ่ะเรียก อืมมันมาหาใคร